สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมารีวิวอพาร์ตเมนต์ ที่ Gulshan 2 นะ ธากาบังกลาเทศ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้คือประตูนะ ประตูทางเข้า มีสองทางนะทุกคน อพาร์ตเมนต์มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัว อันนี้ตู้โชว์นะ นี่ห้องครัว ห้องครัวมีตู้เก็บของ มีตู้เก็บของนะ มีไมโครเวฟ มีชั้นเก็บของ โอ้โห สูงมากทุกคน มีเครื่องดูดควัน อุปกรณ์ทำครัว ตู้เก็บอาหาร หม้อหุงข้าว มีหลายอย่างเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวพาไปดูอีก อันนี้ห้องซักล้างนะ ของแม่บ้านนะทุกคน นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำแม่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีก มีตู้อบ มีเครื่องซักผ้านะทุกคน มีเครื่องซักผ้าให้ด้วย เดี๋ยว ไปดู กระจกบานใหญ่มาก อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเค โอ้ กระจกบานใหญ่มากทุกคน นี่ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง นี่ที่อาบน้ำ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีก นี่ห้องทำงานนะทุกคน ห้องทำงาน มีแอร์ด้วยห้องนี้ มีระเบียง นี่บริเวณข้างนอกอพาร์ตเมนต์นะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูอีก 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำเลยนะทุกคน อพาร์ตเมนต์ใหญ่มาก ตู้เย็นก็ใหญ่ มีโต๊ะทานข้าว มีโซฟา โซฟาตัวใหญ่อะนี่บริเวณข้างนอก มีทีวีให้ด้วยทุกคน อันนี้ก็อีกหนึ่งห้อง มีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะทุกคน ตู้ใหญ่มาก ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเลยทุกคน ไม่รู้จะสูงไปไหน สูงมาก สูงมาก มีที่รีดผ้าให้ด้วย มีเตารีดให้ อันนี้ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ มีกระจก เดี๋ยวพาไปอีก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีก อันนี้ก็คือห้องใหญ่เหมือนกันนะทุกคน มีเตียงนอน มีผ้าห่ม มีอะไรให้ทุกอย่างเลยนะ ห้องจะดูรกๆไปหน่อยนะ ไม่ได้เก็บ อันนี้ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนี้ ที่เก็บของ อันนี้ก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง มีอ่างทุกห้องเลยนะทุกคน มีอ่างอาบน้ำให้ทุกห้องเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูอีก นี่ระเบียงข้างนอกนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ที่เห็นนี่คือ เหมือนจะเป็น คลองแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำสิ น้ำมันจะดูขุ่นๆหน่อยนะ อพาร์ตเมนต์นี้อยู่ Gulshan 2นะ อันนี้ระเบียงอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกห้องหนึ่ง เปิดไฟก่อน โอเค อันนี้ก็ห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะทุกคน ห้องใหญ่มาก นี่ระเบียงข้างนอกนะ มีระเบียง สี่ด้านเลยนะทุกคน อยู่ใกล้กับสนามบินเลยนะทุกคน มีแอร์ทุกห้องเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อันนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้มีอ่างจากุซซี่เลยนะทุกคน ใหญ่อยู่นะ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ห้อง ป่ะ เดี๋ยวพาออกไปอีก มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ทุกห้องเลยนะทุกคน ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก เดี๋ยวพาทุกคนออกไปดูระเบียง เสียงแตรจะดังหน่อยนะ ได้ยินเสียงแตรไหมทุกคน ตอนนี้บังกลาเทศอากาศ 16 องศานะ อากาศหนาวอยู่ ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Koch-Travel พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า Thank you so much everyone. Please subscribe, like, share Koch-Travel. See you next video. Have a nice day. Take care. Bye bye.